やれる。あの時と同じだ。
ヨナバスタ、ナラティブガンダム、行きます。
หลังจากที่ได้มีการปล่อยให้รับชมกันไปแล้วสำหรับเรื่องราวหลังจากภาคกันดั้มยูนิคอร์นนั่นก็คือภาค Mobile Suit Gundam Narrative นั่นเอง เพื่อต้อนรับของเล่นใหม่อย่าง เอ็ม จี Narrative Gundam C-Pack Ver.Ka และ เอ็ม จี ชิดันจูสไตล์สอง ในภาคนี้ครับจะเป็นเรื่องราวตอนพิเศษฉบับฉายโรง แล้วก็จะมีหุ่นเท่ๆโผล่มาไม่น้อยเลย ในวิดีโอนี้ผมบิวเลยจะพาเพื่อนๆมาส่องหุ่นจากภาคนี้กันครับ ว่ามีตัวไหนแจ่มๆบ้าง พร้อมกับป้ายยา GUNPLA แบบเล็กๆน้อยๆตามระเบียบ แต่ก่อนจะไปดูหุ่นกันไปรู้จักกับ Mobile Suit Gundam Narrative กันก่อนดีกว่า
最初からいらないのよ。リタ、聞こえているんだろう。
Mobile Suit Gundam Narrative เป็นอนิเมะกันดั้มฉบับยาวที่เข้าฉายไปในปี สองพันสิบแปด งานสร้างอลังการภาพดีเพลงเพราะมากๆ เพราะว่าได้ฮิโรยุกิ ซาวาโนะมาบรรเลงทำนองสุดยิ่งใหญ่ ใครที่ไม่รู้จักเขา เขาคนนี้ก็คือคนที่ทำเพลงให้กับ Attack on Titan และก็เป็นคนที่ทำเพลงให้กับภาคก่อนอย่าง Mobile Suit Gundam Unicorn ด้วย อนิเมะขวัญใจมหาชนนั่นแหละครับ ในภาคนี้ก็อย่างที่บอกไป มันคือการสานต่อความสำเร็จของลูกรักแฟนกันดั้ม Mobile Suit Gundam Unicorn โดยจะเป็นเรื่องราวการตามจับกันดั้ม Unicorn Phoenix Mobile Suit ปริศนาที่เกิดคลุ้มคลั่งแล้วก็หายไปจากการทดลอง ซึ่งเหตุการณ์นี้จะเกี่ยวโยงไปถึงเด็กแห่งปาฏิหาริย์ทั้งสามคน มิเชล โยนา และริต้า ในด้านอีกฝั่งขั้วตรงข้ามอย่างนีโอซีออน ก็ต้องการตัวนกอมตะเช่นเดียวกัน จึงเกิดเป็นศึกการปะทะกันขึ้น ใครที่ดูภาคนี้แนะนำว่าจะต้องรู้จักกับจักรวาล ยู ซี เยอะๆเลยครับ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี โดยเฉพาะกับภาค Mobile Suit Gundam Unicorn เอาละมาดูข้อมูลหุ่นตัวแรกกันเลยครับ นั่นก็คือ อาร์ เอ็กซ์ เก้า Narrative Gundam เป็น Narrative Gundam ร่างที่ยังไม่ได้มีการติดตั้งแพ็คอะไรเข้าไปเลยครับ เป็นหุ่นตัวเอกของเรื่องที่ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อใช้ในภารกิจการตามจับนกฟีนิกซ์ มันจะถูกควบคุมโดยหนึ่งในเด็กแห่งปาฏิหาริย์โยนาบัสตา ซึ่งผมก็จะขอพูดถึง สาม แพ็คไปเลยทีเดียว แล้วก็ค่อยพูดถึงของเล่นทีเดียวนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าในเนื้อเรื่องเราจะได้เห็นหุ่นตัวนี้เปลี่ยน part เสริมอยู่ตลอด เวลามีการทำภารกิจตามจับเฟนิกซ์ ในร่างนี้ตอนที่ยังไม่ได้ติดแพ็คอะไรรูปร่างมันจะเป็นเหมือนหุ่นผอมๆ ตามตัวของหุ่น บางชิ้นส่วนก็ไม่ได้มีการติดตั้งเกราะไว้ด้วยซ้ำ จุดเด่นของมันเลยก็คือระบบการควบคุม เพราะเป็นรูปแบบ core box ที่สามารถเปลี่ยน core fighter ได้ในกรณีฉุกเฉิน หรือตามจุดประสงค์ต่างๆในการทำภารกิจที่สำคัญมันมีการติดตั้งระบบ เอ็น ที ดี ระบบทำลายล้างนิวไทป์แบบเดียวกันที่ถูกติดตั้งไว้บนตัวยูนิคอร์นกันดั้มแต่ตามเนื้อเรื่องแล้วเป็นการติดตั้งไว้แบบลับๆครับ เพราะว่าหลังจากที่เหตุการณ์เหนือธรรมชาติในภาคยูนิคอร์นเกิดขึ้น ระบบไซโคเฟนและก็ระบบ เอ็น ที ดี คือถูกสั่งห้ามใช้ไปเลย รู้จักกับพื้นฐานของหุ่น Narrative แล้วก็ไปดูแพ็คต่างๆที่มีการนำมาใช้งานในเนื้อเรื่องกัน อาร์ เอ็กซ์ เก้า เอ Narrative Gundam Apex เรียกสั้นๆว่า Narrative Apex แพ็คนี้สายใหญ่สายบึกต้องถูกใจแน่นอน Apex เนี่ยถูกใช้งานในช่วงเริ่มเรื่อง เห็นใหญ่ๆแบบนี้ครับ เป็นแพ็คที่มีความคล่องตัวสูงมากๆ เพราะแพ็คที่ถูกติดเข้ามามันเต็มไปด้วย booster แต่ถึงจะเร็วแค่ไหน มันก็ตามนกอมตะยูนิคอร์นฟีนิกซ์ไม่ทัน แม้จะถูกสร้างขึ้นในภารกิจการตามจับฟีนิกซ์แต่มันก็มีอาวุธติดตั้งมาเหมือนกัน Apex เนี่ยจะขนอาวุธประเภท missile และก็ปืน High Mega Cannon รวมไปถึงอาวุธพิเศษอย่าง Psycho Capture จริงๆมันเหมือนจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างกล่องเพื่อจับฟีนิกซ์มากกว่า โดยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับกล่องที่ถูกสร้างขึ้นด้วยสนามพลังแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูง แต่ก็อย่างว่าแหละครับ สุดท้ายฟีนิกซ์ก็หนีไปได้อยู่ดี อาร์ เอ็กซ์ เก้า บี Narrative Gundam B-Pack ร่างนี้โผล่มาในช่วงกลางเรื่องรอบนี้ B-Pack จะเป็นการติดตั้ง backpack แบบที่มันเหมือนกับอาวุธก้ามปูติดลวดนะครับ โดยมันจะถูกใช้งานเพื่อใช้โจมตีระยะไกล แล้วก็ควบคุมผ่านสายเคเบิลที่ยึดเอาไว้ นอกจากนี้ก็จะไม่ได้ติดอาวุธอลังการอะไรมากมายในแพ็คนี้เอาไว้ครับ เพราะว่าจุดประสงค์ของมันคือนำมาใช้งานในโคโลนี เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องความเสียหายเอาไว้ก่อน ในช่วงกลางเรื่องนี้เอง เราจะได้เห็นความลับของ Narrative Gundam ด้วย ว่าแท้จริงแล้วมันมีระบบ เอ็น ที ดี ติดตั้งอยู่ภายในตอนนั้น Narrative จะได้ปะทะกับชินันจูสไตล์ที่ถูกขับโดยโซตันอัคแนน เรียกได้ว่าตอนนั้นเซอร์ไพรส์โซตันเลยครับ เพราะว่าเมื่อระบบ เอ็น ที ดี มันถูกเปิดขึ้น หุ่นมันกลับจะไปติดตั้งกับ นีโอซีออง ตัวสีขาวซะอย่างนั้น แต่ก่อนทุกอย่างจะบานปลาย วิต้าและเฟนิกซ์เนี่ยก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ทัน อาร์ เอ็กซ์ เก้า ซี Narrative Gundam C Pack มาในร่างสุดท้ายก่อนที่จะไปส่องของเล่นกันครับ กับร่าง C Pack หรือว่าร่างแซลมอนที่หลายๆคนเขาชอบแซวกันโผล่มาในศึกสุดท้าย ถ้าฝั่งของโยนาอยากจะเอาเทคโนโลยีที่โหดและบ้าที่สุดไปสู้ไปงัดกับฝั่งตรงข้าม ยังไงก็ต้องติดไซโคเฟรมจนได้ ตามเนื้อเรื่องแล้วลำแสงที่เปล่งประกายออกมาก็จะมีทั้งสีฟ้าและก็สีแดง แม้กันดั้มตัวนี้จะมีจุดประสงค์ในการใช้งานเป็นการตามจับตามเก็บ แต่ศักยภาพของหุ่นและคนขับเนี่ยก็แข็งแรงมากๆขนาดที่ว่าสามารถใช้ไซโคเฟรมได้เลย ถือว่าไม่ธรรมดาเป็นร่างโดยสมบูรณ์ของเจ้า Narrative Gundam เลยก็ว่าได้ นอกจากนี้มันก็มาพร้อมกับรูปลักษณ์แบบพระเอกสุดๆ ศึกนี้งานนี้พี่แกเน้นสู้แล้วครับ ขนมาทั้งปืน beam rifle โล่ที่ติด Psycho Frame และ beam saber ถึงแม้จะโผล่มาในช่วงท้าย และอาจจะไม่ได้หนำใจคนที่รอดูร่างนี้เท่าที่ควร เพราะสุดท้ายโยนามันก็จะได้ไปขึ้นขับนกสีทอง แต่มันก็ถือว่าเป็นร่างที่สร้างภาพจำให้กับกันดั้มที่มี Psycho Frame ไปเลยครับ เท่สุดๆ ของเล่น GUNPLA ของ Narrative Gundam ผมขอพูดทุกร่างร่างละเกรดไปเลยครับ เพื่อไม่ให้มีการสลับไปมา เกรด เอช จี ร่าง A-Pack ถือว่าทำออกมาได้ดี ใหญ่สะใจ ใครชอบอลังการบอกเลยว่าต้องมีติดมีดองไว้บ้างแหละ B-Pack ก็ถือว่าเป็น เอช จี ที่มีแพ็คหลังที่โดดเด่นแตกต่าง และก็มีเอกลักษณ์ แต่สินค้าของตัวนี้นะครับ เป็นตัว Limited Gundam Base ส่วนใครนะครับที่อยากจะเก็บ Narrative เอช จี แล้วอยากจะจบจริงๆอ่ะก็ต้องร่าง C-Pack เลย เพราะว่ามันเป็น Psycho Frame แล้ว part ใสก็สวย แต่ถ้าใครอยากได้ Psycho Frame สีฟ้าอาจจะต้องหากันยากหน่อย เพราะว่ามันเป็นสินค้า P-Bandai แต่ถ้าใครไม่ใช่สายเก็บครบนะครับ ผมว่าเน้นตัวจบเนี่ย C-Pack เอช จี นี่แหละ ตัวเดียวพอเลย เพราะว่าถ้าคุณไปเริ่มเก็บ A-Pack หรือว่า B-Pack ก่อนเนี่ย ร่างอื่นๆเนี่ยมันจะตามมาแน่นอน ในส่วนของเกรด อาร์ จี ข้ามไปได้เลยครับ เพราะปัจจุบันยังไม่ได้มีการผลิตออกมา จึงข้ามมาเป็น Master Grade แล้วมันก็ดันเป็น Master Grade Ver.Ka ด้วย ตัวล่าสุดเลยครับ ตอนนี้ตอนที่ทำคลิปอยู่ เอ็ม จี Narrative Gundam C-Pack Ver.Ka เป็นตัวที่นักสะสมหลายๆคนถือว่าฮือฮากันมาก เพราะว่าสามารถเปิดเกาะโชว์ Psycho Frame เท่ๆได้ ลูกเล่นเนี่ยก็มาครบครับ จุดขยับถูกพัฒนาตามยุคสมัย แล้วก็ยิ่งเป็น Ver.Ka งานมันเลยออกมาดูเนี้ยบ ที่จะเป็นปัญหาที่สุดของตัวนี้ครับ คงจะเป็นชิ้นส่วนของยาน Core Fighter นี่แหละ มันบางมากๆอ่ะ บางขนาดที่ว่าอยู่ในกล่องมันก็หักได้ แต่ว่าถ้าใครแกะกล่องออกมามันยังไม่หักก็อย่าเพิ่งดีใจไปครับ เพราะว่าตอนประกอบเนี่ยมันก็มีสิทธิ์แตกคามือคุณได้เหมือนกัน ตัวต่อมาจะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องเป็นนกอมตะสีทอง อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ Unicorn Gundam ศูนย์ T Phoenix ผมอาจจะมีการเรียกเลขไทยเลขอังกฤษสลับกันไปบ้างนะครับ ตามความถนัดของปาก มันคือม้าทองสุดโหดของคนรักกันดั้มหุ่นตัวนี้เนี่ยถูกสร้างโดยสหพันธ์แบบลับๆ แล้วก็เฟ้นหาเด็กที่เป็น Newtype เนี่ยเข้ามาใช้งานหุ่น และเด็กคนนั้นก็คือริต้าสาวน้อยที่ต้องพบเจอชะตากรรมสุดโหดร้าย จากการทดลองของมนุษย์ที่อยากจะก้าวข้ามขีดจำกัดด้านเทคโนโลยีแต่แล้วริต้าและเฟนิกซ์เนี่ยก็ได้หนีหายไปอย่างรวดเร็วเปรียบดั่งแสง ด้วยของพลังของคนขับและหุ่นที่มหาศาล ในในเรื่องภาค Narrative เราจะได้เห็นเฟนิกซ์เรื่อยๆ ทั้งจากการที่มันโดนตามจับแต่ก็ไม่เคยสำเร็จ จากการที่มันกลับมาช่วยโยนาในตอนที่ศึกการพบกันระหว่าง Narrative กับชินันจูสไตล์ และศึกสุดท้ายที่เป็นการเปลี่ยนจากยูนิคอร์นเป็นเดรสทอยโหมดโชว์ฟอร์มอย่างดุเดือด หุ่นตัวนี้จะมาพร้อมโล่ลักษณะคล้ายปีกขนาดใหญ่ สามารถเพิ่มแรงขับของเครื่อง และสามารถถอดออกมาเพื่อใช้งานในการต่อสู้ได้ ชะตากรรมของหุ่นตัวนี้เพื่อนๆน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วแหละครับว่าทำไมพลังมันถึงโอเวอร์ขนาดนี้ เพราะว่ามันคือหุ่นที่ไม่ได้ควบคุมโดยมนุษย์ แต่มันถูกควบคุมโดยวิญญาณของริต้าที่เป็น Newtype ทำให้ไม่มีขีดจำกัดด้านร่างกายในการควบคุมหุ่นนั่นเอง GUNPLA ของ Phoenix ตั้งแต่ เอส จี จะเหมือนกับยูนิคอร์นตัวอื่นๆ เพราะจะแบ่งออกเป็น สอง โหมดครับ แล้วก็ไม่ได้มีลูกเล่นการแปลงร่าง ถ้าอยากจะแปลงร่างก็ต้องขยับไปเล่นเกรดอื่นครับ อาร์ จี หรือ เอ็ม จี แต่ข้อดีของ เอส จี Phoenix นะมันคุ้มตรงที่มันไม่ใช่สายแปลงร่าง มันเน้นต่อแล้วมันก็จัดท่าโชว์เสร็จเลย เพราะมันจะได้ทั้งความแข็งแรงแล้วก็สีทองที่บันไดเนี่ยเขาเคลือบมาให้แล้ว ต่อมาในเกรด อาร์ จี ครับ อย่างที่บอกไปว่ากล่องเดียวมันก็จบเหมือนกัน มันสามารถแปลงร่างได้ น่าเสียดายตรงที่มันดันกลายเป็น พี บันไดครับ ทำให้ทั้งค่าตัวแล้วก็อัตราการหาของเนี่ยมันสูงแล้วก็หายากพอสมควร ใครที่ชอบ detail เยอะๆ เหมาะกับ อาร์ จี มาก ใครสาย หนึ่งต่อร้อย ก็มีให้เล่นเหมือนกันครับ ราคาก็โหดพอตัวสำหรับเกรด เอ็ม จี แต่ถ้าเกิดว่าชอบจริงๆหาได้แล้ว ผมว่าสอยมาติดเอาไว้ก่อนก็ดี เพราะทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์แบบมาก มันเป็นตัวจบอะครับสำหรับใครที่สู้ราคา Perfect Grade ไม่ไหว และก็ใช่ครับ ปิดท้ายด้วย Perfect Grade กันไปเลย เอามาตั้งทีเนี่ยโดดเด่นสุดๆ จะจับมาเล่นจะจับมาอะไรก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันใหญ่มากๆ ตามสไตล์ พี จี ของม้าเลยมันก็จะมีชุดไฟมาให้เล่นด้วย ทำให้ลูกเล่นของหุ่นตัวเนี้ยมันครบเลยทั้งสีทองที่มันเปล่งประกาย แล้วก็แสงจากชุดไฟตรงไซโคเฟรม ตัวต่อมามาส่องฝั่งตรงข้ามกันบ้างดีกว่า ชินันจูสีขาวสุดเท่จาก Neo Zeon เอ็ม เอส เอ็น ศูนย์หก เอส สอง ชินันจูสไตล์ แม้มันจะอยู่ในโทนสีขาวไม่ได้ฉูดฉาด แต่มันก็เต็มไปด้วยพลังแห่งความแค้นและความบ้าคลั่ง เพราะมันถูกขับโดยซอลตัน อัคแนน พูดถึงประวัติตัวละครคร่าวๆเนี่ย ซอลตันมันเหมือนเป็นร่างโคลนของชาอัสนาเบิลแบบเดียวกับฟูลฟอลตันครับ แต่ว่าซอลตันเนี่ยมันเพี้ยนแล้วก็บ้ากว่านั้นเยอะ เลยได้ชื่อว่าเป็นร่างที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างล้มเหลว ตัวละครนี้เนี่ยจึงมาพร้อมกับความบ้าคลั่งด้านการต่อสู้ เพราะมันเนี่ยอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่ามันก็สามารถเป็นผู้นำในแบบของตัวเองได้หุ่นตัวนี้ครับ ถ้าเรียกให้ถูกมันต้องเรียกว่าชินันจูสไตล์สอง ในเนื้อเรื่องมันจะเป็นหุ่นที่ถูกขับเพื่อทำภารกิจชิงตัวนกอมตะ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังของหุ่นตัวนี้มันคือหุ่นที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทดสอบไซโคเฟรม แม้จะไม่ได้มีแสงเปล่งประกาย แต่ก็รู้ไว้เถอะครับว่ามันถูกติดตั้งเทคโนโลยีนี้เอาไว้ และถูกขโมยไปโดยกลุ่ม นีโอซีออนที่เหลือเพียงหยิบมือ และเอาไปปรับแต่งเพิ่มจนได้มาเป็นตัวที่ปรากฏมาในภาคยูนิคอร์นครับ ที่เป็นชินันจูตัวสีแดง แล้วก็โผล่มาอีกตัวหนึ่งครับในภาค Narrative ที่เป็นชินันจูสไตล์สองสีขาว ซึ่งเราจะมาพูดถึงชินันจูสไตล์ตัวที่สองกัน ความพิเศษของมันก็คือมันเป็นหุ่นที่เทพมากๆครับ แล้วก็เอามาโดนตบเกรียนโดยเฟนิกซ์ เพราะว่าอะไรมันถึงเทพ เพราะว่าตัวมันเนี่ยมีทั้งระบบไซโคมิลแล้วก็ไซโคเฟรมและการควบคุมที่ใช้อารมณ์ เจตจำนง และความนึกคิดของผู้ขับ ซึ่งก็ถือว่าโซตันแอคแนนเนี่ยก็สามารถใช้หุ่นได้อย่างสุดความสามารถแล้ว ด้านอาวุธที่ขนมาตามเนื้อเรื่องชินันจูสไตล์ตัวนี้ขนมาทั้ง beam saber High Beam Rifle บาซูก้า โล่ ขวาน beam ขนาดยักษ์ และก็ระเบิดทั่วไป ส่วนเสริมต่างๆก็จะมี external propellant tank ที่จะช่วยเสริมความเร็วให้กับตัวมันเองครับ เป็นท่อขนาดใหญ่ที่ถูกติดตั้งเอาไว้นั่นแหละ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับ ข้างในตัวหุ่นเนี่ยมันจะมี Psycho Frame แล้วก็มี Intention Automatic System เป็นระบบการควบคุมที่ดึงเอาความโกรธแค้น และก็เจตจำนงของนักบินมาช่วยเสริมพลังให้กับหุ่น ทั้งนี้ทั้งนั้นขอแง้มไว้ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังดูไม่เป็นนะว่าชินันจูสไตล์สอง Narrative Version มันแตกต่างกับชินันจูสไตล์ร่างก่อนถูกขโมยยังไง ก็ให้สังเกตไปที่หน้าอกของหุ่นครับ มันจะมีลวดลายตรงอก แล้วมันก็จะมีลวดลายตรงเกราะด้วยนิดๆหน่อยๆ เป็นสัญลักษณ์ของ Neo Zeon แปะเอาไว้ ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเป็นตัวที่ซอตันขับ แต่ถ้ายังไม่มีก็แสดงว่าเป็นตัวที่ยังไม่ถูกขโมยแหม่ย้อมมาขายเก่งจริงๆของเล่น GUNPLA ของ เอ็ม เอส เอ็น ศูนย์หก เอส สอง ชินันจูสไตล์ เริ่มจากเกรด เอ เอช จี ก่อนเลยครับ สังเกตง่ายๆที่หน้ากล่องนะ มันจะมีโลโก้ภาค Narrative Gundam แปะไว้ แล้วก็เขียนกำกับไว้เลยครับว่าเป็น Narrative Version ลูกเล่นต่างๆก็ถือว่าโอเคครับ ใครสายเก็บตัวร้ายเนี่ยมันต้องมีไว้เลย ถ้าวางกับกันดั้มเนี่ยอาจจะยังไม่เด่น แต่ถ้าวางกับพวกซีออนด้วยกันนะเด่นแน่นอน เพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็นสีขาว สวนทางกับเพื่อนๆที่จะเป็นแบบสีเขียวบ้าง สีแดงบ้าง สีดำบ้างข้ามมาในเกรด Master Grade เลยครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีเกรด อาร์ จี นะ มันจะมีแบบหน้ากล่องเท่ๆ สิ่งที่ได้จากรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีจุดขยับต่างๆ เกราะต่างๆที่สามารถเปิดได้ขยับได้มากขึ้น อาวุธก็ถือว่าขนมาเกือบครบครับ มีโล่ มีปืน มี beam saber มีบาซูก้า แล้วก็ที่มันจะขาดไปก็จะมีแค่ขวาน beam ที่สำคัญคือท่อขนาดใหญ่รุ่นนี้ก็มีติดมาให้ด้วย clean clean สวยๆครับ ประกอบเสร็จ และที่เพิ่งเซอร์ไพรส์กันไปก็คือชินันจูสไตล์สองเนี่ยกำลังจะมี Master Grade Ver.Ka ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่คลิปนี้ on air ไป Ver.Ka มันได้ขายหรือยังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Narrative Ver.Ka เนี่ยขายไปแล้ว เพราะงั้นใจร่มๆนะครับ อย่าเพิ่งว่าผม เอาเป็นว่าตอนเนี้ยที่แตกต่างจากตัวก่อนก็จะมีขวาน beam ขนาดใหญ่แบบที่ เอ็ม จี ตัวเก่าไม่มีมาให้รุ่นนี้เขาจะมีเพิ่มมาให้แล้ว ลูกเล่นของอาวุธก็จะหลากหลายกว่าเดิม ทำให้จัดท่าได้สนุกขึ้น ส่วนด้าน detail ดีไซน์ก็ต้องมารอดูกันครับว่าจะสวยแค่ไหน แต่คิดว่าคงจะถูกพัฒนาแน่นอนตามเทคโนโลยีการผลิต แหม่เวอร์คามาอย่างนี้ เอ็ม จี ตัวเก่าเนี่ย ใครเก็งราคาไว้แทบจะช้อนขายไม่ทันเลยใช่ไหมล่ะครับ ไปต่อกันที่ Mobile Armor ขนาดยักษ์ที่ถูกย้อมมาขายตามสไตล์บันไดกับ เอ็น แซด เก้าเก้าเก้าสอง Neo Zeon ตามเนื้อเรื่องมันไม่ได้โผล่มาเยอะแยะครับ แค่ปรากฏตัวมาทำลายบ้านเมืองในโคโลนีกับโผล่มาช่วงท้าย ถือว่าเป็น Mobile Armor ขนาดยักษ์ที่โคตรโหด แล้วก็ยากที่จะล้มลงได้ ผมไม่แน่ใจว่าใน Narrative Neo Zeon ตัวสีขาวมันแตกต่างจากตัวสีแดงด้านความสามารถการต่อสู้มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าด้านประวัติการสร้างการใช้งาน มันคือ Mobile Armor ที่ต้องเอาหุ่นมาเสียบไว้ตรงกลาง เหมือนที่เราเห็นชินันจูมันไปอยู่ตรงกลางของหุ่นแล้วก็ควบคุมอีกที อาวุธมันขนมาแบบเบิ่มๆ ทั้งเยอะทั้งใหญ่ สามารถปล่อย beam ออกมาได้เพื่อโจมตีด้วยพลังงานมหาศาล แขนทุกแขนสามารถใช้โจมตีได้ เก็บได้ และปรับเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ได้ตามสถานการณ์ต่างๆ นอกจากนี้ Neo Zeong สอง ก็ยังมี Psycho Charge Generator พูดง่ายๆมันจะเป็นเหมือนวงแหวนที่กางออกมาเพื่อสร้างสนามพลัง ทำให้หุ่นบริเวณโดยรอบไม่สามารถใช้งานอาวุธได้ ซึ่งพอเอาเข้าจริงๆแล้วช่วงท้ายของเรื่องก็โดนตบเกลียนไปตามระเบียบ เสียดายมากที่ไม่ได้เห็นมันโชว์ฟอร์มเท่ๆเท่าที่ควร แต่เอาเป็นว่าด้านดีไซน์ก็คือเท่ไม่แพ้กับ Neo Zeong ตัวสีแดงเลย ด้านความแตกต่างถ้าไม่ใช่สีหลักๆก็จะเป็นในส่วนของหน้าอกที่มันจะเปลือยออกมาให้เห็นโครงและอาวุธด้านใน GUNPLA ของมันก็ไม่ได้มีอะไรออกมาเยอะแยะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่มาก แค่สเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยก็ตัวเท่าบ้านแล้วฮะ เลยมีแค่ high grade ผลิตออกมา ใครมีติดบ้านไว้โชว์นะ เพื่อนผ่านไปผ่านมาต้องทักอะว่าตัวอะไรวะใหญ่ขนาดนี้ ใครชอบของใหญ่จัดเลยครับ แล้วมันจะฟินขึ้นด้วยถ้าคุณจัดมาคู่กับ Neo Zeong ตัวสีแดง ส่วนด้านความหายาก ผมรู้สึกว่าสีขาวมันจะหายากกว่ามั้ง ปิดท้ายด้วยพ่อหนุ่มคลั่งรักบีมแมกนัมใช่ครับ มันก็คือ Silver Bullet สีดำในรหัส อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ เอส Silver Bullet Suppressor จะปรากฏตัวมาในช่วงท้ายแบบหล่อๆ แล้วก็มีนักบินเป็นบานาชลิง พระเอกผู้ที่เคยพายูนิคอร์นกันดั้มสร้างเหตุการณ์เหนือความคาดหมายมาแล้ว เป็นการยืนยันว่าตอนนี้บานาชได้ไปอยู่กับมิโนวาซาบีเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ในช่วงท้ายบานาชได้มีการเข้ามาช่วยโยนาไว้ หลังจากที่ได้มีการต่อสู้กันอย่างหนัก ในด้านของข้อมูลหุ่น Silver Bullet ตัวนี้มันจะอยู่ในรหัส S ครับ เพราะมันถูกปรับปรุงจากตัวที่โดน Neo Zeong สีแดงสอยร่วงมาในภาคยูนิคอร์น หลังจากที่รอดมาได้ก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสีเป็นตัวสีดำที่เราได้เห็นกันในภาค Narrative โผล่มายิง beam แมกนัมแบบหล่อๆ ซึ่งมันก็คือปืนประจำของยูนิคอร์นนั่นเอง เพราะว่าเรื่องราวของภาคนี้ยูนิคอร์นมันไม่สามารถใช้งานได้แล้ว ความแข็งแกร่งของหุ่นตัวเนี้ยมันแข็งแกร่งขนาดที่ว่าสามารถทำลายดาวได้ เลยถูกเก็บแล้วก็แยกชิ้นส่วนไปเป็นที่เรียบร้อย มันอันตรายมากนะครับ อย่างที่บอกไปว่าหุ่นตัวนี้มันถูกขับโดยบานาร์ดที่เป็นผู้ชายที่คลั่งรักบีมแมกนัมมากๆ แล้วก็แบบจะใช้ให้ได้ ทำให้มันต้องมีการปรับแต่งส่วนเสริมแพ็คหลังของ Silver Bullet ให้พกอะไหล่ไว้ตลอดเวลา เพราะหุ่นมันรับแรงยิงไม่ไหวหรอกครับ เมื่อยิงกระสุนออกไป มันก็ต้องมีการเปลี่ยนอะไหล่อยู่ตลอด GUNPLA ของ Silver Bullet Suppressor ก็มีผลิตออกมาเหมือนกัน แม้จะโผล่มาแค่นิดหน่อย แล้วก็ตาม Airtime เลยครับ มาเป็นตัวเสริมแบบนี้ก็ต้องมาในเกรด เอช จี ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้ว แต่ใครชอบบานาดลองหาหาดูครับ มีติดตู้ไว้ก็ไม่แย่ และนี่ก็คือเรื่องราวและข้อมูลหุ่นพร้อมของเล่นต่างๆจากอนิเมะกันดั้มภาค Mobile Suit Gundam Narrative เป็นเรื่องราว หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆที่หุ่นออกมาเยอะมากๆ ทั้งจาก flashback เอง ทั้งหุ่นเก่าหุ่นใหม่ เราก็จะได้เห็นมันในภาคนี้เยอะมากๆเลย เลยคัดแค่ตัวเด่นๆมาก่อนกันแล้วกัน หุ่นเบ้ภาคนี้เท่ๆก็เยอะอยู่นะครับ โดยเฉพาะกับเจสตาเอาล่ะ ใครชอบตัวไหนกันบ้างในภาคนี้ สามารถแชร์ สามารถคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะ สำหรับใครที่อยากจะเสริม อยากจะเพิ่มตรงไหน สามารถบอกได้ที่ใต้คอมเมนต์เช่นเดียวกัน ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดแก้ได้เลยนะครับ ผมต้องขออภัยไว้ก่อนเลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจะเป็นตัวไหนจากเรื่องอะไร รอติดตามชม สวัสดีครับ